โอเคผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวผลมังกรที่ rework มาใหม่นะครับผม แล้วผมว่ามันจะเปลี่ยนไปไหมหรือมันจะเท่ขึ้นมากแค่ไหน โอเค เดี๋ยวเราไป ชมกันเลย มา มาที่ skill หนึ่งนะครับ skill Z นะครับผมของมังกร ตอนเรากดค้างมันจะเป็นการชาร์จ เพื่อปล่อย ออกไปนะครับผมปล่อยไปข้างหน้าพอปล่อยไปก็ประมาณนี้เลย เท่มากและอลังการมากครับผม ถ้าเรากดเร็วก็เป็นการพ่นออกไปอย่างนี้เลย ตุ้มทีเดียวนะครับ ส่วนส่วน <laughs> skill สอง skill X นะครับผมเป็นการจับศัตรูทุ่มนะครับผมพุ่งไปข้างหน้าแล้วจับศัตรูทุ่มลงพื้นนะครับ มาเป็นแบบนี้ปึ๊บพุ่งไปอย่างนี้ประมาณนี้ครับ สามารถควบคุมทิศทางได้ด้วยนะครับเดี๋ยวควบคุมให้ดู รอ skill มันรีแป๊บนึง สามารถควบคุมทิศทางได้ด้วยนะครับผม แต่มันคุมได้นิดนึงอ่ะ มันคุมได้ไม่เยอะครับ แบบเราต้องหันจอ ให้มันเร็วนิดนึงครับ เดี๋ยวเราลองดูลองดู ประมาณนี้มันคุมได้นิดเดียวครับผม แบบไม่เยอะมาก การจับทุ่มเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูว่าการจับทุ่มเป็นยังไง มันจะพุ่งไปข้างหน้าและจับทุ่มศัตรูลงพื้นนะครับ ประมาณนี้เลย นี่ครับผม แล้วทำ damage ไฟด้วยนะครับ แต่ว่าสวยมากเลยนะ ผมว่าทำดี rework มาใหม่ว่าทำดีมาก การจับไปข้างหน้าแล้วก็ทุ่มลงพื้น ประมาณนี้ ส่วน skill สามนะครับ ชอบมากเลยเป็น skill ที่เท่มาก เรามาดูกันเลย การยิงลูกไฟจำนวนมากออกไปข้างหน้านะครับผม แล้วก็ ทำให้ศัตรูอยู่กับที่นะครับผม เดี๋ยว skill V เอาไว้ก่อน เราไปที่ skill F ก่อนนะครับ skill ที่ห้านะครับ เป็นการบินหรือพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วนะครับผม เราจะพุ่งไปตอนออกตัวมันจะพุ่งด้วยความเร็วนะครับ นี่ประมาณนี้ ก็บินเร็วขึ้นนะครับ บินเร็วขึ้น แล้วก็มี วิธีการบินเร็วอีกแบบนึงก็คือการก้มลง ขึ้นที่สูงแล้วก้มลงครับ มันจะมีไฟรอบๆตัว แล้วเราก็ล่อน แล้วมันจะสามารถทำให้เร็วมาก การขึ้นไปที่สูงแล้วก็ลงมา มันจะทำแบบ ให้เรามีไฟรอบตัวแล้วกันล่อน มันจะทำให้เราบินเร็วขึ้นนะครับ เป็นแบบเทคนิคน้อยๆเอาไว้บิน สำหรับบิน ผมบอกก่อนว่ามังกรที่ rework เข้าใหม่ มันมีสองร่างนะครับผม ร่างที่หนึ่งจะเป็นมังกรจีนนะครับ มังกรจีนจะเหมือนคล้ายๆมังกรที่ยังไม่ rework อันเก่านะครับ แต่มันจะเปลี่ยนโมเดล ไป นะครับผมเปลี่ยนโมเดลอีกมังกรอีก ร่างหนึ่งก็คือมังกรยุโรปนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปแปลงร่างมังกรจีนให้ดูก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเกรดแป๊บหนึ่งครับ ก่อนจะแปลงร่างนะครับ ผมจะมีอีกร่างหนึ่งให้ดูก่อนนะครับ ก่อนจะแปลงร่างเป็นมังกรจีน ก็คือร่างไฮบริดนะครับ เดี๋ยวขอ อันนี้กันแป๊บนึงยิงทิ้งก่อน เพราะการแปลงร่างไฮบริด มันต้อง mastery อยู่ที่ เห็นคุณคุณเห็นหลอดสีแดงๆนี่ไหมต้องมี mastery อยู่ที่สีแดงนะครับ หลอดสีแดงเท่านั้นถึงจะแปลงร่างเป็น ร่างไฮบริดได้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราแปลงร่างไฮบริดให้ดูก่อน นี่เลยประมาณนี้ ร่างไฮบริด เท่มากนะครับผมคนดู มีไฟออกปากประมาณนั้นนะครับผมร่างไฮบริด ประเทศมาสมบูรณ์ครับ skill ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ skill ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย แต่ก็เท่มากตัวใหญ่ขึ้นนะครับผม ถ้าเราจะแปลงร่างใหญ่เดี๋ยวนะสักครู่นะ ขอเก็บเกียร์ให้เต็มก่อน โอเคต่อไปเราไปดูร่างมังกร จริงๆกันเลยดีกว่า ที่เขาเปลี่ยนโมเดลใหม่นะครับผม นี่ท่าแปลงร่าง ประมาณนี้เลย อลังการมาก แล้วก็มีวงอันนี้รอบๆด้วย ตามีไฟออก ฟันปากหน้าตา แขนขามือแล้วก็แบบตัวพิ้วๆเลยนี่ ตัวพิ้วๆเลยนะครับ ไม่เหมือนมังกรที่ยังไม่ rework ตอนที่ยังไม่ rework นะครับตัวมันจะตรงๆแบบ แข็งๆหน่อย และอีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือกด ถ้าเรากดฮาคิเกาะนะครับมันจะสามารถสวมหน้ากากกับเกาะให้ตัวเราได้นะครับผม นี่ประมาณนี้เลย มีหน้ากากใส่ มีหน้ากากใส่แล้วเกาะอกตรงแขน ประมาณนี้ครับผม ส่วน skill นะครับ skill หนึ่ง ก็พ่น ลมหายใจมังกรออกไปข้างหน้านะครับ ประมาณนี้ นะครับผมอลังการมาก ถ้าเราเราสามารถกดชาร์จค้างได้นะครับ ยิ่งชาร์จนาน ยิ่งไกล แล้วก็ยิ่งแรงขึ้นด้วยนะครับ มันสามารถยิงข้ามเกาะได้เลยนะครับผมแล้วก็กดชาร์จไป เรื่อยๆเรื่อยๆนี่ เราสามารถยิงข้ามเกาะไปถึงเกาะฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับผมถือว่า โกงมากๆเลยนะครับ skill หนึ่งส่วน skill สองนั้นเป็นการ หมุนตัวนะครับผมหมุนตัว รอบๆศัตรูนะครับแล้วก็พุ่งลงมานี่เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับนี่ทำ damage ในวงกว้างนะครับผม ถ้าใครอยู่ตรงกลางของมังกรหลายๆคนก็นั่นแหละโดนหมุนหมด ส่วน skill สามนะครับ skill สามเป็นการ ปล่อย อะไรลงมาเนี่ยปล่อยแบบเหมือนคล้ายๆอุกกาบาตลงมาเนี่ยแหละครับแล้วก็ทำ damage ในวงกว้างมากๆเลยครับ skill สามเราไปดูกันเลย ประมาณนี้ แล้วมีการระเบิดตอนท้ายอ่าประมาณนี้นะครับแล้วมันจะดูดศัตรูเข้ามา ตรงที่ระเบิดด้วยนะตรงสีม่วงๆทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้ แล้วท่าต่อไปนะครับเป็น skill F นะครับเป็น skill เคลื่อนที่นะครับแล้วก็สามารถทำ damage ได้ด้วยนะครับสำหรับศัตรูเรากด F ค้างอย่างนี้ มันจะเป็นการหมุนตัวพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ อันนี้เลย มันจะทำพาศัตรูไปด้วยนะครับถ้าศัตรูไปกับเรา ผมว่าได้นานอยู่นะแล้วก็ทำ damage ด้วยนะครับตอนสุดท้าย feel ประมาณนี้เลย ว่าตัวใหญ่ขึ้นเยอะนะครับตัวใหญ่ขึ้นมากๆเลยแหละ โอเคเดี๋ยวเราไปดูมังกรอีกร่างหนึ่งกันนะครับมังกรยุโรปโอเคไปเลย โอเคครับผมนี่คือ อ่ามังกรยุโรปนะครับผมไปเปลี่ยนมาแล้วเมื่อกี้ คุณเห็นนี่ไหม นี่ตรงเลขสองผมเนี่ย มันเปลี่ยนโมเดลหน้าตรงนี้นะครับว่าเป็นอีกมังกรอีกตัวหนึ่งก็คือร่างอีกร่างหนึ่งนะครับผมเรามาดูท่าแปลงร่างของมังกรยุโรปกัน นี่เลยนะครับผมนี่เลย ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ การกดฮาคิเกาะ ก็สามารถใส่เกาะให้มังกรได้ด้วยนะครับผมเป็นเกาะนะครับ นี่อันนี้คือร่างไม่ใส่เกาะนะครับก็จะเป็นตัวประมาณนี้ ประมาณนี้เลย เหมือนกิ้งก่าคนดูเออกิ้งก่า <laughs> นี่ใส่เกาะก็จะเท่ขึ้นมากๆเลยนะครับถ้าใส่เกาะแล้ว ตอนบินแบบนี้เลยครับผมตัวนี้บินเร็วอยู่นะครับบินเร็วมากด้วย นะครับผมแล้วก็ สามารถทำการ ดิ่งลงแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าเร็วเหมือน ถ้า F ธรรมดาตอนที่ยังไม่แปลงร่างเลยนี่ประมาณนี้ นะครับผม skill ตอนร่างไม่แปลงร่างก็เหมือนกันนะครับผมตอนไม่แปลงร่างนะ skill ของ ร่างนี้นะครับแต่ตอน skill ตอนร่างที่แปลงร่างแล้ว เป็นแบบนี้ครับ skill แรกก็เป็นการชาร์จยิงเหมือนกันครับผมยิงได้ไกลเหมือนกัน ชาร์จยิง ยิงได้ไกลเท่ากันทุกอย่าง skill X เปลี่ยนนะครับ ของร่างนี้เป็น ปล่อยโกเล็ออกไปข้างหน้า ปุ๊บอย่างนี้ เป็นแนวตรงนะครับผม skill C ของร่างนี้ก็เปลี่ยนนะครับผมมันจะยิงลูกบอลลูกหนึ่งขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ทำ damage วงกว้างนะครับ แล้วก็ลูกบอลลูกนั้นก็จะตกลงมาซ้ำอีกทีหนึ่ง แบบนี้เลย ครับผม ตุ้ม แล้วก็ skill F เป็นการพุ่งไปข้างหน้าครับ แล้วก็บินเร็วขึ้น ถ้าโดนศัตรูนะครับมันจะเป็นอีกท่าหนึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดู มันจะพุ่งขึ้นไปบนแล้วก็ดิ่งลง ทับอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้เลย ทั้งสองทั้งสองร่างนะครับ สามารถกด พ่นไฟ ได้ทุกร่างนะครับผมเหมือนกัน damage ก็แรงอยู่ครับ ถ้ากดแช่ค้างไปนานๆนะพ่นไฟได้หมดเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้แหละ ผมว่าสวยนะ โมเดลมันทำมาสวยมากเลยนะมังกรน่ะที่ rework มาใหม่ครับ patch นี้บอกเลยว่าเพื่อมังกรโดยเฉพาะนะครับผม ทำมาดีมาก โอเค ถ้า ขอจบการรีวิวไว้แค่นี้แหละ ถ้ารีวิวไม่ถูกใจใครก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวข้อมูลตรงไหนที่ ไม่ถูกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ คลิปนี้กดไลค์ให้เยอะนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย